อ้าวสวัสดีนะตกหมึกทุกท่าน ผมต้องขอโทษจริงๆว่าทำไม ที่ทักมาหาผมว่าทำไมตะกร้าหายตะกร้าหายตะกร้าหาย พูดแล้วผมก็ขำ ตั้งแต่ สินค้ามาเนี่ยก็คือ <laughs> ผมต้องขอโทษจริงๆคือ ผมต้อง ปิดตะกร้านะครับต้องปิดตะกร้าหนี ต้องปิดตะกร้าหนีลูกค้าในคำสั่งซื้อเนี่ยครั้งแรกเลย คือมันแพ็คของไม่ทันจริงๆครับตลาดแตก นะฮะต้องขอโทษลูกค้าจริงๆที่ทักมา ต้องขอโทษนะทุกท่านจริงๆอันเนี้ยก็คือผมจะแจ้งในการสั่งซื้อนะ เวลาการสั่งซื้อคือตั้งแต่เวลาตี 3ถึง ตี 3ถึงบ่ายประมาณบ่ายโมงบ่ายสองก็ต้องปิดนะฮะ ปิดเพื่อที่จะเคลียร์วันนี้ลูกค้าออเดอร์วันนี้แล้วก็แพ็คแล้วก็ส่งแล้วก็ เปิดใหม่ นะฮะ อันนี้เขาฝาก ถึงนะทุกท่านที่ถามผมว่า ตะกร้าหายตะกร้าหายสั่งซื้อได้ที่ไหน เนี่ยฮะนี่คือจะมาแจ้งให้นะทุกท่านฟัง ยังไงก็ต้องขอโทษนะทุกท่านด้วยกันนะครับว่า มันแพ็คไม่ทันจริงๆครับแพ็คไม่ทันจริงๆ ขอบคุณนะทุกท่านด้วยก็คือแนะนำคือว่ากดบันทึกไว้ จะได้ไม่ต้องเลื่อนหาเผื่อนะจะสนใจ ก็ กดสั่งซื้อได้ช่วงละเวลาประมาณ ตี 3ตี 4ถึง บ่ายโมงบ่ายสองก็ต้องปิดนะครับ ฝาก นะด้วยก็ นะคนไหนที่กดสั่งซื้อแล้วก็ขอขอบคุณด้วยครับขอบคุณจริงๆ แล้วก็นะคนไหนที่กดสั่งซื้อไม่ทัน ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่าต้องปิดตะกร้าหนีลูกค้าจริงๆตั้งแต่ ขายสินค้ามาเนี่ยมีครั้งแรกที่ปิดตะกร้าหนีลูกค้าเพราะว่าออเดอร์ทำไม่ทันจริงๆต้องขอโทษจริงๆ ขอบคุณนะทุกคนที่ ติดตาม แล้วก็กดสั่งซื้อครับขอบคุณครับ <laughs>